เอาเลยนะ ตอนนี้หลวงพี่ธราวุฒิกำลังขมักเขม้นครับ ขัดวิมานห้องน้ำนะห้องน้ำโอ้ ท่าน สบายสบายใสใสใจเย็นๆ <laughs> เออ สุดยอดเลยนะครับธนาวุฒิ มาจากเชียงใหม่นะครับ โอ้ท่านเรื่องนี้ท่านชอบมากนะครับ เออ หลวงพี่ ขัดให้ใส เป็นวิมานของเรา ใสๆเลย ตอนนี้นะครับ วิมานต้อนรับผู้มาปฏิบัติธรรมนะครับ ปฏิบัติธรรมใสๆใจเย็นๆนะครับอาจารย์สุริยานะครับ ท่านก็มาช่วยนะครับ ช่วยทำความสะอาดขัดวิมานใสๆใจเย็นๆ ขัดสิ่งไม่ดีออกจากตัวจากกายของเรานะครับออกจากร่างกายของเรา สิ่งไม่ดีไม่ต้องหลายก็มาลายหายสูญไป จะเราขัดออกโรคภัยไข้เจ็บวิบากกรรมวิบากมารต่างๆนานานั่นแหละ ที่เจอตัวเรานะครับเราต้องขัดออก ขัดเกลาให้ใสให้สะอาดเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับใสๆใจเย็นๆนี่คือก็ท่านธนาวุฒินะครับมาจากเชียงใหม่นะครับ ท่านขัดวิมานของท่านให้ใสๆใจเย็นๆนี่ครับ